วันหยุดนี้ไปเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียวกันดีกว่า ที่นี่มีรถไว้บริการด้วยนะ ขึ้นฟรี จะขึ้นจะลงตรงไหนบอกเจ้าหน้าที่ได้เลย หรือถ้าใครชอบเป็นส่วนตัวหน่อย ก็เช่ารถกอล์ฟวิ่งได้ทั่วเลย แต่ถ้าเป็นรถส่วนตัววิ่งได้เฉพาะโซนสีชมพูเท่านั้นนะ ด้านในโซนสีเขียว กรงสัตว์ต่างๆ อยู่ไม่ไกลกันมาก เดินง่าย มีที่ให้หลบร่มเป็นพักๆ แต่ถ้าเดินไม่ไหวก็รอรถมารับ มีทุกๆสิบนาทีเลย ที่นี่มีกรงนกขนาดใหญ่ด้วยนะ เข้าไปดูกันเลย มีนกหน้าตาแปลกๆ สีสวยๆ เพียบ เข้ามาก็จะรู้สึกล่มลื่นขึ้นหน่อย ในกรงนี้มีนกหลายขนาดเลย ตั้งแต่เล็กจิ๋ว เล็กหน่อย หรือใหญ่แบบนี้ และใครที่ชอบดูนกจากวิวสูงๆ เขาก็มีให้เดินขึ้นไปจนสูงเลย และถ้าเดินตามทางไปอีกหน่อย จะเจอถ้ำนี้ เย็นมาก ยืนส่องนกกันได้นานเลย หรือถ้าใครอยากดูสัตว์เลื้อยคลาน เขาก็มีนะ การแสดงโชว์มีอยู่หลายจุดเหมือนกัน เจ้าหน้าที่บอกว่าโชว์ส่วนใหญ่เป็นโชว์ที่เน้นส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ ส่วนใครที่อยากจะมาเที่ยวแล้ว นอกจากเตรียมตัว อย่าลืมทำตามกฎของเขาด้วยนะ ไม่ให้อาหารสัตว์ ทิ้งขยะให้เป็นที่ อย่าเคาะตู้หรือกรงสัตว์ และอย่าส่งเสียงดังรบกวน เราจะได้มีสัตว์สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้ให้ดูกันอีกนานๆ อย่าลืมรอติดตามชมคลิปถัดๆไปด้วยนะ ว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันอีก